สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าเช้าวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้เราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันจากพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สี่ข้อที่แปดถึงข้อที่สามสิบเจ็ด วันนี้กล่าวถึงครอบครัวของหญิงชาวชูเนม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยของผู้เผยพระวจนะเอลีชา เมื่อท่านเอลีชาได้เดินทางไปที่เมืองชูเนม ที่นั่นก็มีครอบครัว หญิงชาวชูเนมซึ่งพระคัมภีร์ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ กับสามีของเขาที่ แก่ชราแล้ว ครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวที่มีฐานะนะคะ นางก็ได้ชวนให้ ท่านเอลีชานั้นรับประทานอาหารที่บ้านของท่านเวลาที่ท่านเดินทางผ่านไปทุกครั้งที่ท่านเอง ต้องผ่านไปทางนั้นก็จะไปแวะรับประทานอาหาร และไม่เพียงเท่านั้น นางยังได้บอกกับสามีของเขาบอกว่า ชายผู้นี้เป็นคนบริสุทธิ์ของพระเจ้าเดินทางผ่านบ้านเมืองเรามาบ่อยๆเอาอย่างนี้ ให้เราทำห้องให้ท่านหนึ่งห้องไว้บนหลังคา นะคะมีโต๊ะมีเตียงมีเก้าอี้มีตะเกียงไว้ให้เวลาท่านเดินผ่านมาทางนี้หรือว่าเวลาที่ท่านจะแวะมาพักที่นี่ท่านก็จะได้พักได้ ครอบครัวของท่าน เป็นครอบครัวที่มีจิตใจที่งดงาม มีจิตใจที่จะต้อนรับคนของพระเจ้าเป็นจิตใจที่เชิญพระเจ้าเข้ามาในครอบครัวของเขา นะคะทั้งสามีและภรรยา ดูแลเอาใจใส่ปฏิบัตินะคะงานปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายสามารถทำได้ เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราเป็นคนมีฐานะหรือไม่มีฐานะ นะคะพระคัมภีร์บอกว่าแม้อาจจะเพียงแค่ยกน้ำให้แขกแก้วเดียวนั่นก็เป็นสิ่งที่เหมือนได้ดูแลได้ต้อนรับ ได้เลี้ยงดูอย่างดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลการปฏิบัติเป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้สำคัญคือการจะดูแลแบบนี้ต้องมีจิตใจที่พร้อมที่จะดูแลและปฏิบัติ นะคะ ซึ่งการดูแลการปฏิบัติของนางนี้ก็ไม่ได้หวังผลอะไร พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่า หลังจากที่ท่านเอลีชาเนี่ย ก็ไปพักที่นั่นอยู่บ่อยๆก็คิดว่าก็อยากจะอวยพรเขา ก็เลยให้เกหสีคนใช้ของเขาเนี่ยนะคะไปถามว่าอยากได้อะไรล่ะ อยากจะให้ทำอะไรให้บ้าง หรือว่าจะให้บอกอะไรกับพระราชาเพื่อจะ ทำเพื่อเธอไหมเพราะว่าท่านเอลิชา นะคะรู้จักกับพระราชาหรือว่าผู้บัญชาการกองทัพก็รู้จักดี จะทำอะไรเพื่อประโยชน์ให้กับครอบครัวของเธอได้บ้าง นางบอกว่า ทุกอย่างที่ดิฉันมีก็มีอยู่แล้วแต่ดิฉันไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติม ทำให้เห็นถึงสิ่งที่นางเองก็ปฏิบัติด้วยความเต็มใจนางไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าตอบแทนนั้นเป็นสิ่งที่งดงาม เกหาสีก็บอกว่าเขาอะไม่มีลูก สามีของนางก็แก่แล้ว แล้วเอลิชาก็เลยอวยพรเขา บอกว่า ในปีหน้าในเวลาเนี้ยเธอจะได้อุ้มลูกชายคนหนึ่ง นะคะ ซึ่งหญิงคนนี้ก็ ก็ ตกใจแล้วก็บอกว่าโอ้ท่านอย่าได้โกหกดิฉันเช่นนั้นเลย แต่ว่าพอเวลาผ่านไปหนึ่งปี หญิงคนนี้ก็ ตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกชายคนหนึ่ง ตามที่เอลิชาพูดไว้เลย การอวยพรของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา นะคะเราไม่รู้ วันใดยามใดโมงใดเวลาใดตามที่เราต้องการ แต่ว่าอยู่ในเวลาของพระเจ้าอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ในส่วนของเราที่เราเองจะรักพระเจ้ารักคนของพระเจ้า รับใช้พระเจ้าปรนนิบัติพระเจ้านั่นก็เป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่อง แต่เวลาของพระองค์สำหรับเราทุกคนก็มีนะคะ แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก ลูกชายของนางก็โตขึ้นมานะคะ วันหนึ่งเขาก็ไปกับพ่อของเขาแต่ไปเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วอยู่ๆเขาก็บอกว่าโอ๊ยปวดหัวปวดหัวหัวของฉันเป็นอะไรไม่รู้ปวดหัว พ่อเขาก็เลยบอกว่าให้ไปอุ้มไปหาแม่สิ เขาก็อุ้มไปหาแม่ แล้วก็ไม่สบายอยู่อย่างนั้นแล้วก็อยู่บนตักของแม่เขาจนถึงประมาณเที่ยงวันนะคะแล้วเด็กชายคนนี้ก็เสียชีวิต แล้วเขาก็เลยเอาลูกชายคนนี้ไปวางไว้ที่ห้องนอนของเอลีชาแล้วก็บอกสามีว่าขอมีคนใช้กับมีลาตัวหนึ่งแล้วนางก็เดินทางไป นะคะเดินทางที่จะไปหาเอลีชา เร่งมากเธอ รีบมากที่จะไปหาท่านเอลีชา แล้วเขาก็ไปถึงที่ภูเขาคาเมลที่เอลีชาอยู่ที่นั่น ความตั้งใจของเธอในยามที่เธอเจอความทุกข์ยาก เธอพยายาม ที่จะเรียนรู้ว่าเธอต้องไปหาคนของพระเจ้าเธอไปหาคนที่จะช่วยได้ และในขณะที่ไปถึงนั้นนะคะ เธอก็วิ่งไปแล้วก็ เกาะที่ขานะคะเกหาซีเห็นเช่นนั้นก็จะดึงเธอออก แล้วเอลิชาบอกว่าไม่เป็นไรปล่อยเธอไปเพราะนางกำลังมีความทุกข์ใจและหนักใจ ซึ่งเรื่องนี้พระเจ้าไม่ได้ตรัสกับเอลิชา แล้วนางก็บอกว่า ลูกชายของดิฉัน เป็นอะไรไปไม่ทราบแต่เขาเสียชีวิตแล้ว เอลิชาบอกให้เกหาซีนะคะที่จะเอาไม้เท้าไปก่อน แล้วก็เอาไปทาบตัวเด็กแล้วก็ให้เด็กฟื้นได้ แต่นางยังไม่ยอมไป นะคะนางยังไม่ยอมไปยังคงเกาะอยู่ที่ขาของเอลิชาไว้ เห็นเช่นนั้นแล้วเอลิชาก็รู้แล้วว่าเอลิชาต้องไปเอง สิ่งที่นางทำนี้ นางกำลัง พยายามที่จะยึดพระเจ้าไว้ให้แน่นยึดคนของพระเจ้ายึดพระเจ้าไว้ สถานการณ์หลายครั้งในชีวิตของเราเวลาที่เราเจอปัญหาบ่อยครั้งที่เราเองพยายามที่จะคิดหาวิธีจัดการวิธีแก้ไขด้วยตัวเราเอง ในสถานการณ์เหล่านั้นเราพบกับความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยความยุ่งยากเรารู้สึกว่ามันยิ่งแก้ยิ่งพันยิ่งแก้ยิ่งยุ่งยิ่งแก้ยิ่งเหน็ดเหนื่อย แต่หญิงชาวชูเนมคนนี้ ในปัญหานั้นเธอกอดพระเจ้าไว้อย่างแน่น เธอรู้เลยว่า คนของพระเจ้านี้ พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าจะทำการผ่านทางคนของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะคะและเมื่อเอลิชากลับไปเอลิชาก็ ก็เห็นเกหาสีเกหาสีก็บอกว่าเอาไม้เท้าวางบนเด็กแล้วแต่เด็กก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมา เอลิชาจึงขึ้นไป แล้วก็เมื่อเห็นเด็กนอนอยู่ที่นั่นก็ปิดประตูแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้า แล้วก็ทับนอนทับตัวเด็กนะคะ ตา ทับตาปากทับปากมือทับมือ แล้วเด็กก็เริ่มตัวอุ่นขึ้นมานะคะจากนั้นก็เดินไปอีกรอบหนึ่งแล้วขึ้นไปเหยียบบนตัวของเด็กทีหนึ่ง ทับเด็กเข้าไป สักพักหนึ่งเด็กก็เริ่มจามขึ้นมาและเด็กนั้นก็ลืมตาขึ้นมา แล้ว เด็กก็ฟื้นขึ้นมา โดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ที่ผ่านทางเอลิชา พระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจ พระองค์ทรงกระทำได้เกินกว่าที่เราจะคาดคิด เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ ซึ่งนี่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่จะช่วย ให้หญิงคนนี้ ได้ ลูกชายของเขากลับคืนมาผ่านทางเอลิชา จากนั้นก็ไปเรียกแม่ของเด็กมาแล้วก็ให้อุ้มลูกของเขาไป แล้วเขาก็ กราบลงถึงดิน นะคะขอบคุณท่านเอลิชา ในขณะที่เราเจอสถานการณ์ทุกอย่างขอให้เรารู้ไว้เสมอฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อยู่เหนือเรา อยู่เหนือวิธีคิดของเราอยู่เหนือกำลังของเราอยู่เหนือความสามารถของเรายึดพระเจ้าให้แน่น นั่นเป็นสิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้พระวจนะของพระองค์ที่เราได้เห็นถึงครอบครัวของหญิงชาวชูเนม เราได้เห็นถึงจิตใจความดีของท่านที่ปรารถนาจะปฏิบัติรับใช้พระองค์ด้วยหลายๆรูปแบบแม้แต่ด้วยการที่ปฏิบัติเอาใจใส่คนที่รับใช้พระองค์ และการทรงอวยพรของพระเจ้าก็มาถึงเวลาเดียวกันในท่ามกลางความทุกข์ยากทุกอย่าง ก็ยึดที่พระองค์ขอพระเจ้าทรงเมตตาทรงช่วยเราทั้งหลาย ที่จะให้พระวจนะของพระองค์เป็นตัวอย่างที่ดีให้เราเรียนรู้และให้เราดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยชีวิตของตัวเราคนในครอบครัวของเราแด่พระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน